ถอดไม่ออกอะแก เดี๋ยวอะไรวะ
เมงเมงอย่าพึ่งนะ
จ๋า
แป๊บนึงนะคะในใส่รองเท้าอยู่นะ รอได้ไหม
แล้วสายสั้นอยู่ไหน
อะไรนะ
เอาใส่กระเป๋าให้ ใส่กระเป๋าให้นู่นนู่นนู่นใส่กระเป๋า ซิปซิปไหนก็ได้
เดี๋ยวนะ เขาอึอยู่ แป๊บนึงนะ
แหม
ตัวเองเสร็จยัง
แป๊บนึงนะคะ
หมุนหมุนหมุน เสียงเสียงเหมือนเนม ทำอะไรอยู่ ทำอะไรดูนั่งดิ
Does it fall and wish will go? And the still go out, out, out. And there is no, no, no.
What the fox say?
Do you Eyes, boy with nose, chasing eyes and making home. Tiny town on the hill, suddenly you're standing still.
Like an angel in disguise. If you need a friendly heart, you can build it, can climb.
If you speak to that,
แต่งตัวอะไร
แหมไม่ได้เองเลย
น่ารักไหม
เข้าใจไหม เข้าใจไหมฮะ
เพิ่งเพลงนี้เข้าใจไหม เนาะ มาร้อง Dog goes boom มาร้องโฮมมาร้องเมลนกร้องซิบหนูร้องซีตี วัวร้องมองกบร้องอบ แจะช้างโยรองแรนแรน
ลา แอนมาแล้วเอ้ยอะไรวะ คำแปลอะไรเนี่ยโอ้เขาก็แปลเป็น
แปลดิ
ค่อยว่าจริง
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ใช้เวลากับชุดสัตว์จริงๆไม่เสร็จนะฮะแต่เนี้ยเนี่ย
ทำไมทำเอง
ใช่ทำอะไรก็ช้าช้า
เอา แล้วรอไหม
รอ เขารอมาทั้งชีวิตแล้วแหละ หรือว่าไม่จริง นะ
ครับ
เห็นไหมดีใจน้ำตาไหลเลย
ร้อน ร้อนจนน้ำตาไหลเม่ง
นะ
บอกเลย ความเกรียนอ่ะเม่งแพ้เขาเว้ย
ก็ก็ได้ก็ได้ก็ยอมก็ยอม โอ้ยพวก หน้าตาดีเกรียนยังไงมันก็ไม่ขึ้น
คือสิห้าเลย
ถูกไหมอ่ะ เฮ้ยเกรียนยังไงมันก็แบบว่า ทำไมนี่มันหล่อวะ ไม่ได้
จ้าคุณรอถึงน้ำรอดีเพื่อนกูดี
อ่า
เห็นยังก็ดีเบิร์นะ
นี่ ถึงแม้ว่าเกรียนเขาจะ ยอมแพ้เหนียงไปนะ
ทำไม
เรื่องนี้เขาไม่แพ้
เรื่องอะไร อะไร
ดนตรี
ยัง
นั่นคือชีวิต
ยัง เม
จ๋า อะไรจ๊ะ
เมงดูท่านิดนึงอะไรสิ
เต้นอะไรเนี่ย โอ้
ให้ดู
จ้าจ้า
นึกออกยัง
นึกออก
อ่าพูดเลย แหมเขาให้เต้นซะขนาดนี้
นี่
อะไร
ถึงแม้ว่าเกรียนเขาจะแพ้นะ
อ่าแล้วไง
ถึงแม้ว่าเกรียนเขาจะแพ้แต่เรื่องนี้เขานะ
อะไรนะ
ชนะชนะ เรื่องนี้เขาชนะแน่นอน
อะไรล่ะ
ยังยิงยาวกระเป๋ายิง
บอกเลยเชฟแก่นนครขอนแก่น อย่าเด็กหลานในอย่ามาสู้ บอกเลย
ทุกคนว่าใครชนะฮะ เฮ้ย
ยังไม่ทันแข่ง
พูดเหมือนมั่นใจเลยนะ
เป็นไงยังไม่ทันแข่งเลย
นี่ขนาดว่าแบบว่านี่ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะยังให้เน้นชนะอีก
อ่ะมาอย่าพูดมากเลยมา
ไม่จะเสียใจ
เออมา ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ความรักชนะทุกสิ่ง ไหนล่ะ ไหนล่ะ
แม่ ทฤษฎีของแก่นนครวิทยาลัยไม่มี
แต่ทฤษฎีเด็กใต้มี
เด็กใต้เป็นอย่างนี้ทุกคนเหรอ
เออ
ไม่ยอม ขี้โกงไม่มีหรอกอันเนี้ย
ขี้โกงอะไรอ่ะ
เอาไง
ก็ความรักชนะทุกสิ่งถูกไหมฮะ
เอาใหม่
เออ
เอาใหม่ไม่เอา
เอาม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 าอะไรก็ไม่มีทางชนะความรักของใบได้หรอก
มาเอาใหม่ อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
อะไรมาเรียนแบบอ่ะ
ไม่แบบเลย
ก็นี่ไง
รักเสมอ
รักเสมอ
ก็รักเสมอไง
โอเค รักเสมอ
ก็เสมอไหมอ่ะ ก็เขารักเสมอ
โอเคโอเคเสมอเสมอ
เออ
เขาก็รักเสมอ
เสมออีกแล้วเมื่อกี้ก็แพ้อันนี้ก็เสมอ
ก็อย่างที่บอกไงเรื่องนี้เขารักแน่ชนะโอ้ย
อะไร โอ๊ย
เรื่องนี้เขาชนะแน่นอน
ทำไมเรื่องอะไรโอ้ขนตาไหม
ถึงแม้ว่าเป่ายิงฉุบจะเสมอ อ่าอะไรแพ้อีกนะเมื่อกี้
เรียน
เกรียนเหรอเออเกรียนเขาแพ้เป่ายิงฉุบเสมอ
อืม
ชนะแน่นอน
อะไรอ่ะ
อ่า
แม่
กล้าไหมล่ะ
กล้า
ทำไม
เขาก็ไม่มียอมแพ้ใครหรอกเขาก็เล่นคุยเล่เป็น
มีเหรอคูเลเล่
ไม่มี ไม่มีคุยเล่อะ
กีตาร์ไง
กีตาร์เหรอ
เชิญ อยากดูพวกเราเล่นกันไหมครับ เรียนมาขนาดนี้ต้องฟังแล้วแหละ อ่า
เฮ้ย อย่าเพิ่งค่ะทุกคนจะบอกว่าเวลาซ้อมน้อยมากแล้วก็ไบร์ทวางยาเนี่ยขอเล่นคุยเล่ แต่เขาให้หนูเล่นกีตาร์
ไม่มั่นใจเหรอ
ฮะ
ไม่มั่นใจเหรอแค่นี้
เช็คเสียงก่อนนะอย่าเพิ่งเช็คเสียงก่อน โอเคได้อยู่ ได้ได้ อย่างเงียบ
อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเพลงอะไรฮะ อะไรนะ
เพลงที่ขอมาได้เลย
ถามไปงั้นแหละ
คันคายนะ เดี๋ยวนะ เหม่งพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวขอเช็คความทรงจำก่อนหนึ่ง ใช่
เอาครับทุกคนรอครับไม่เป็นไร อ่าทุกคนกรี๊ดกดดันนี้หน่อยเลย
มา
ช้ากว่านั้นหน่อยก็ได้นะ
ทำไมตีกลองไม่ทันเหรอ
เออ มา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 
โอเคมา
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมกันนะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดโปรดฟังมันผ่านไป มา one two three go
เธอคือเพลงหัวใจ แสงดาว ส่องประกายชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ความ
ร้องดังเลย
สำคัญ คืนและฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรง ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจเต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ ขอบคุณที่เธอรักกัน นี่คือเพลงที่ฉันมอบให้เธอและก็หัวเราะ ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
มามามา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงที่ฝันดี จากชีวิตที่ลำไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขี ในหัวใจ เต็มไปด้วยรักแต่ขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ ขอบคุณที่เธอรักกัน เพลงที่ฉันมอบให้เธอแทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำให้ฉันอยาก อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
โอ้ย นิ้วเจ็บหมดเลยอ่ะ พอฟังได้ไหมอ่ะ
เพลงแรกพอได้ไหมฮะ
เราสามารถออกเป็นศิลปินคู่ได้ไหมคะ
พอได้นะ
เยี่ยม
เขาพร้อมอุดหนุนเราอยู่แล้ว
ใช่ เมื่อกี้เขาไม่ได้ฟังนะอุดหูอยู่ ไม่ใช่ ไม่
ร้องตามได้ก็ช่วยร้องกันเนาะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ร้องนานนะคะเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงแห่งหัวใจ
ดีมาก
ของคนสวย
พูดเรื่อยไป ถามว่าดีใจไหม เดี๋ยว ยังไม่สนใจ
ยัง หนำจ้ะ
สาแก่ใจไง ยังไม่สาแก่หนำใจไง
อยาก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 ฟังอีกสักเพลงไหมฮะ อืม
ถามนิ้วเขากันไหม
<laughs>
เดี๋ยวนะ เพลงต่อไปคือ
จัดให้ได้ปะล่ะ
ฮะ
จัดให้ได้ไหม
ได้ครับ
พร้อมไหมฮะ
นี่อย่าเพิ่ง
แล้วทุกคนว่าเพลงอะไร ใครร้อง ใครร้อง พร้อมหรือยังครับเนส
ฮะ
พร้อมหรือยัง
แป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ครั้งที่แล้วก็ยังรอเหม่งเช็คสายได้เลย แป๊บนึง ไหนวะ
นี่เมื่อวานได้ข่าวว่าคอนเสิร์ตอ่าโคตรหล่อสี่ห้าชั่วโมงใช่ไหมฮะ ไบเนสนี่ถ้าเนสยังเล่นอย่างนี้นะหกชั่วโมง เอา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 เวลาไปไปลองคอร์ดดีกว่านะ
อย่าเพิ่งแป๊บนึงนะเหม่งมันมีอะไรนะซีเหรอ ได้อยู่
มาได้แล้ว <laughs> ทุกคนครับไม่ถึงหกชั่วโมงนะครับ <laughs> โอเค
ขอโทษนะคะ พร้อมจะฟังยังคะ